ที่ห้องประชุมเทพกาญจนาชั้น ห้า ตึกสมเด็จย่าโรงพยาบาลบ้านแพ้ว องค์การมหาชน จังหวัดสมุทรสาคร นายชูศักดิ์อ้อยเฮิง หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาคร และนางสาวสุทธิสาเกตเพชร นักวิเคราะห์นโยบายและแผนปฏิบัติการ พร้อมด้วยนายสินชัย อิมมิทิน คนงานทั่วไป เข้าร่วมหารือถึงแนวทางการจัดตั้งตลาดเกษตรปลอดภัย ร่วมกับสหกรณ์เครือข่าย ภายใต้โครงการ Food Choice Check โดยมีนางกนกวรรณเสงคำพา ผู้ช่วยผู้อำนวยการด้านเวชศาสตร์สุขภาพ โรงพยาบาลบ้านแพ้วองค์การมหาชน เป็นประธานในการประชุม ซึ่งมีสำนักงานเกษตรจังหวัดสมุทรสาคร สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบ้านแพ้ว สำนักงานเกษตรอำเภอบ้านแพ้ว และเกษตรกรร่วมเข้าหารือ เนื่องจากคณะกรรมการประสานงานสาธารณสุขระดับอำเภอบ้านแพ้ว ได้จัดทำโครงการ Food Choice Check ก่อนซื้อ เพราะเรื่องกินเรื่องใหญ่อำเภอบ้านแพ้ว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนได้เกิดความตระหนักรู้ และเห็นความสำคัญของการเลือกซื้ออาหาร การรับประทานอาหารที่ถูกหลักโภชนาการ นำมาสู่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ด้านการรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพมากขึ้น จากการดำเนินการนำร่องร้านอาหารทางเลือกสุขภาพของโรงพยาบาลบ้านแพ้วในปีนี้ ได้ดำเนินการพัฒนาร้านอาหารให้เป็นร้านอาหารทางเลือกสุขภาพ และมีรายการอาหารที่เอื้อต่อการมีสุขภาพที่ดี ในเขตพื้นที่อำเภอบ้านแพ้วเพิ่มมากขึ้น อาทิ ตลาดนัดในตำบลต่างๆ และโรงเรียนในเขตพื้นที่ของทางโรงพยาบาลบ้านแพ้ว เพื่อเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงอาหารที่ดี และมีประโยชน์ต่อประชาชน รวมถึงลดการเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังต่างๆได้ สภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาคร ร่วมสนับสนุนการทำตลาดปลอดภัย รองรับผลผลิตของเกษตรกร ซึ่งมีกลุ่มเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนองค์กรเกษตรกร และมีผลผลิตที่สอดคล้องกับหลักเกณฑ์โครงการ Food Choice Check ก่อนซื้อของโรงพยาบาลบ้านแพ้ว องค์การมหาชน จะดำเนินการประสานเชิญชวนเกษตรกร และทำความเข้าใจในการเข้าร่วมโครงการดังกล่าว และยังเป็นหลักประกันว่าเกษตรกรที่ทำการเกษตรแบบปลอดภัย จะมีตลาดรับซื้อผลผลิตที่แน่นอน ไม่มีความเสี่ยง พร้อมจำหน่ายได้ในราคาที่เหมาะสม เกษตรกรอยู่ได้ ผู้บริโภคปลอดภัยสุขใจทั้งสองฝ่าย
นะคะก็จะเป็นการพูดคุยกันนะคะกับเครือข่ายของเกษตรอำเภอแล้วก็เกษตรจังหวัดนะคะแล้วก็มีในส่วนของสภาเกษตรด้วยนะคะรวมไปถึงเครือข่ายที่เป็นตัวเกษตรกรเองอะค่ะเข้ามาร่วมมือกันจับมือกันเข้ามาเพื่อที่จะ ตั้งตลาดเพื่อสุขภาพนะคะก็อย่างเช่นก็จะมีผักออร์แกนิกผลไม้ออร์แกนิกนะคะหรืออาหารแปรรูปนะคะที่สามารถทานได้เลยปรุงสำเร็จแต่ว่าเงื่อนไขของเราก็คือยังจะให้เป็นเมนูชูสุขภาพนะคะเพื่อให้ประชาชนหรือคนไข้ในโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่เราเองนะคะหรือว่า คนในชุมชนเราค่ะสามารถมาจับจ่ายใช้สอยกันได้นะคะพร้อมกับมีเป็นการเปิดทางเลือกอะค่ะให้คนที่รักสุขภาพมาซื้อแล้วก็นำไปใช้กันได้แล้วก็มีการบอกต่อกันนะคะอันนี้ก็เราก็จะมีความร่วมมือกันของทางเกษตรจังหวัดเองเกษตรอำเภอเองพร้อมไปถึงของสภาเกษตรด้วยนะคะก็หลักๆเลยก็คืออยากจะเชิญชวนให้เข้าร่วมโครงการ Food Choice Check ของเรานะคะเป็นทางเลือกหนึ่งในการเลือกซื้ออาหารเพื่อสุขภาพเป็นเมนูเพื่อสุขภาพอาจจะได้มีสุขภาพแข็งแรงกันทั้งหมดเลยอย่างนี้ค่ะ